Isuzu D-Max The One and Only หนึ่งเดียวเท่านั้นมีอะไรเปลี่ยนบ้างเชิญชมได้เลยครับ พระเอกของเรางานนี้ก็คือ Isuzu V-Cross ครับ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือไฟหน้า LED แบบดีไซน์ใหม่ครับ พร้อมเส้นแบบตรงนี้แล้วก็มีการตกแต่งเป็นแบบขอบดำนะครับ กระจังหน้าเป็นแบบใหม่ two-tone พร้อมแบบรังผึ้งตัวใหม่ล่าสุดนะครับก็จะบอก LED ด้วยตรงนี้นะ ตรงนี้ตรงนี้ ด้านข้างที่เปลี่ยนใหม่ก็คือล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วเป็นสีดำด้านนะครับ รวมถึงบันไดข้างชิ้นนี้ เปลี่ยนใหม่เหมือนกันครับ ไฟท้ายโคมเดิมแต่เป็นดีไซน์ใหม่เป็นแบบ Clearance LED สีใสๆเลยนะครับกันชนหลังเป็นแบบดีไซน์ใหม่พร้อมเลื่อนระดับด้วยนะครับอย่างนี้ ภายในเปลี่ยนแปลงใหม่ครับเป็นแบบโทนสีดำน้ำตาลอ่อนนะครับเริ่มจากแผงคอนโซลหน้านะครับรวมถึงเบาะนั่งชุดใหม่พวงมาลัยไม่ใช่แบบ two-tone แล้วเป็นแบบดำเข้มเลยนะครับรวมถึงออปชั่นใหม่ก็คือกล้องรอบคัน360องศา และตัว ADAS เพิ่มมาอีก 4 รายการครับแรงสะใจด้วยเครื่องยนต์ 3.0 Max Force 190 แรงม้าเป็น 450 เซนติเมตรพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดและ Paddle Shift รวมถึงระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ เป็นแบบ Terrain Command ท้าทายครับหนึ่งเดียวของความหล่อหนึ่งเดียวของความแรงหนึ่งเดียวของความประหยัดน้ำมันต้อง Isuzu V-Cross 4x4 พบกับตัวจริงได้ที่โชว์รูม Isuzu ทั่วประเทศครับ